สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย อาสาพาชิมคุณพัฒน์จะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนู 170 เมนูซูชิที่นนทบุรีครับ
สวัสดีค่ะ รายการ 5 อาสาเพื่อประชาชนนะคะ วันนี้พัดอาสาพาชิม จะขอพาคุณผู้ชมไปทานอาหารญี่ปุ่นกันค่ะชื่อว่าร้านซูชิติดปากนะคะ สาขานี้ตั้งอยู่ในปั๊มบางจากบางบัวทองนนทบุรีค่ะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 10.30 น.จนถึงเวลา 20 น.ค่ะ มีเมนูแนะนำอะไรบ้างตามพัดไปดูเลยค่ะ ญี่ปุ่นก็แค่ไทรน้อย ใครอยากทานอาหารญี่ปุ่นก็มาที่นี่เลย ซูชิติดปากสาขาปั๊มบางจากถนนไทรน้อยนะคะ ที่ร้านตกแต่งน่ารักมากนะคะ สไตล์มินิมอล แล้วก็มีบาร์สไตล์ญี่ปุ่นที่เราสามารถนั่งทานไปนั่งดูเชฟทำอาหารไปได้เลย ร้านซูชิติดปากมีเมนูเยอะมากๆเลยนะคะ มากกว่า 170 เมนูเลย และราคาก็น่ารักมาก วันนี้พัดสั่งเป็นแซลมอนซาชิมินะคะ เนื้อปลาสดและใหญ่มากๆเลยค่ะ เมนูนี้ love มากๆเลยนะคะ ทุกคนต้องสั่งนะ เนื้อปลาสดเด้งฉ่ำหวานนะคะ แค่จิ้มกับโชยุและวาซาบิแบบนี้ก็อร่อยแล้ว ที่ร้านเขาใช้แต่วัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เมนูถัดมานะคะเป็นโรลกุ้งเทมปุระค่ะ ให้มาจุกๆแบบนี้เลยนะคะ 4 ชิ้นใหญ่ๆ top มาด้วยกุ้งเทมปุระและแป้งเทมปุระกรุบกรอบอร่อยมากเลยค่ะ เมนูถัดมาเป็นโซบะเย็นนะคะ ถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน โดยเฉพาะเด็กๆนี่จะชอบมากเลยนะคะ เวลาทานนะคะ ก็เอาปลาแห้งสาหร่ายต้นหอมญี่ปุ่นที่เขาให้มาใส่ลงไปในน้ำซุปแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมวาซาบิเข้าไปนิดหน่อยเพื่อความแซ่บ แล้วก็นำเส้นมาจุ่มแบบนี้แล้วทานได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ เมนูถัดมานะคะ เป็นข้าวหน้าหมูทอดทงคัตสึค่ะ หมูให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆหนาๆเลยนะคะ ราดน้ำซอสฉ่ำๆลงไปแบบนี้ ที่ร้านเขาเสิร์ฟเป็นไข่หวานให้ด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ หมูกรอบๆชิ้นเต็มคำแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ เขาก็อัดมาให้เต็มชาม เจอชามนี้เข้าไปจุกเลยค่ะ และอร่อยด้วย เมนูที่พัดสั่งวันนี้นะคะ confirm เลยค่ะ อร่อยทุกอย่างสั่งตามได้เลย จะไปนั่งทานที่ร้านหรือสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ ซูชิติดปากค่ะ นอกจากเมนูที่พัดแนะนำแล้วนะคะ เขายังมีซูชิปั้นสดหน้าต่างๆไว้ด้วยนะคะ สามารถเลือกทานได้เลยค่ะ ที่พัดแนะนำร้านซูชิติดปากนี้นะคะ เพราะว่าวัตถุดิบเขาส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ทำให้คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าได้ทานอาหารญี่ปุ่นในราคาเบาๆแน่นอนค่ะ ร้านซูชิติดปากมีทั้งหมด 3 สาขานะคะ สาขาลาดพร้าว สาขาบางบัวทอง และสาขาที่ภัสอยู่เป็นสาขาไทรน้อยค่ะ คุณผู้ชมใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ หรือจะสั่งทาง Delivery ก็สะดวกดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เมนูที่ภัสนำมาฝากวันนี้ถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะคะ ทริปหน้าภัสจะอาสาพาชิมที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อาสาพายิ้มพี่จุ๋มปอย